ยังเรียกว่ายังจิ๊บจ้อยอยู่ เหรอ ครับผม
สวัสดีครับ
ทีนี้วิสัยทัศน์ใหม่ของซี
วันนี้พบกับผม DarkGamer นะครับ
อี โอ คนปัจจุบันนะฮะสัตยานาเดล่าเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาในงาน
ตอนนี้กระแส Cookkie Run นี้มาแรงนะครับแต่ว่าเวลาเราเชิญเพื่อนเราไปแล้วครั้งหนึ่งมันจะเชิญไม่ได้
เปิดตัว Office for iPad เมื่อที่ผ่านมาเนี่ย เขามีคอนเซ็ปต์ของของตัว บริษัทนี้เลยว่า Mobile First แล้วก็ Cloud First
อีกใช่ไหมครับ เรามีวิธีแก้ให้สามารถเชิญได้แล้วครับ
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงชัด Microsoft เนี่ยกำลังจะ ก้าวเข้าสู่โลกของ mobile แล้วก็ cloud เต็มตัวแล้ว
ง่ายๆครับ เพียงคุณเข้าไปในเว็บที่ผมเดี๋ยวผมเอาไว้ให้ใต้ลิงก์นะครับ
อ่าเขา ทางคุณสัตยาก็ให้ความเห็นว่า cloud แล้วก็ตัว Cloud Computing เนี่ย
คุณเข้าไป
ไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะ
คุณก็
ไปดัน
ดูเลยครับว่าคุณจะเพิ่มใครเป็นเพื่อน อย่างเช่นว่าคุณจะเพิ่มเป็น
Surface เนี่ย
เพิ่มแอล เอฟ
โดยที่มี product อย่างเดียวแต่ไม่มี service สนับสนุนอย่าง cloud
ศูนย์ศูนย์แปด เป็นเพื่อนก็ได้ครับ
มาช่วยในการ
แต่เอาง่ายๆคุณก็
นะฮะ ทีนี้แนวทางใหม่เนี่ยอย่างที่ตัวตัวแรกที่เคยผูกขาดมา
แอลเอ็มเอฟทีศูนย์ศูนย์หนึ่งเป็นเพื่อนคุณก็
Office สามร้อยหกสิบห้า
เพิ่มไปจนถึงห้าสิบอะครับเพราะมันจะมีห้าสิบ
ก็จะผูกขาดว่า ความ
คน สิ้นสุดอยู่ห้าสิบ
ทำการ
คน คุณดูตรงนี้นะครับ
ไม่ การซื้อลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์
มันจะสิ้นสุดอยู่ ห้าสิบคน
ใช้เข้าใช้
คุณก็เพิ่มแอล
เมื่อ
เอ็มเอฟ
เนี่ย
ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เจอใช้งาน
เสร็จแล้วก็ แอล เอ็ม เอฟ ทีศูนย์ศูนย์สอง
แอปพลิเคชันก็ได้
ไปเรื่อยๆ จนถึง แอล เอ็มเอฟทีศูนย์ห้าศูนย์นะครับ
แล้วก็ลิงก์ทุกอย่างผ่าน service ของ Microsoft ที่เป็นตัว cloud ตัวใน
แล้วคุณก็เข้าไปในไลน์
นี่
แล้วก็ไปเชิญเพื่อน แล้วคุณก็รับของรางวัลได้เลยครับ
ที่ดี
แต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่า
คนจะไม่กล้าซื้อลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์
ก่อนที่คุณจะมาเพิ่มเพื่อน คุณต้องออกจาก ไลน์ ก่อนนะครับ
แล้ว
ไม่อย่างนั้นมันจะไม่ได้นะครับ
มันจะ
มีให้คุณเลือกหลายชื่อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณดูด้านหลังตรงนี้ครับ อันนี้คือมีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด
มันไม่เหมือน
คน อันนี้ ห้าสิบ อันนี้ ห้าสิบ สามสิบเจ็ด แปด คุณดูด้านหลังตรงนี้ครับ
ใช้ซอฟต์แวร์นั้นได้ตลอดชีวิต
และมีด้านล่างให้เลือกอีกนะครับ ด้านล่างนี้ก็คือได้แค่คนเดียวนะครับ สมมุติว่าคุณแอดตรงนี้เสร็จแล้ว เพิ่ม เพิ่มคนนี้เป็นเพื่อนได้แล้ว คุณก็ต้องมาเพิ่มตรงนี้อีกนะครับ เพิ่มลงไป เพิ่มลงไป แต่ผมแนะนำว่าตรงนี้จะง่ายกว่านะครับ ที่มันมีให้เป็น ห้าสิบเอ็ด คน ห้าสิบ คนเนี่ยครับ คุณเพิ่มเป็นเพื่อนเลยครับ แล้วพอคุณกดเข้าไปใน ไลน์ เปิด ไลน์ ขึ้นมาปุ๊บ คุณไปลองไปเชิญเพื่อน เพื่อนของคุณก็จะขึ้นมา แล้วคุณก็เชิญ คุณก็ได้ของไปเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ส่วนเว็บ เว็บ นี้เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้ลิงก์นะครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมไปบรรยายนะ